น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ค่าจอดรถ30 บาท ค่าบริการ20 บาทต่อคน สัญชาติ100
โอ้เห็นขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
โอ้
โอ้ถึงว่าเขามาเล่น
จะรอด
เอาน้ำตกมันสวย
แออดไปไหนนั่นแหละแอ
นู่นนะ น้ำลึกแน่เลย
อดไม่ไหว
ลึกก็สินะดูขมุดนะ
สวัสดีค่ะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยยินดีต้อนรับ และเชิญให้นักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเรียนรู้ เพื่อประชาสัมพันธ์ตามสาย ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยของเรา
แม่ แหมเขาจองปูที่นั่งกันเต็มเลย เฮ้ยเราไปจองปูใกล้ๆตรง
และกฎระเบียบการที่นักท่องเที่ยวภายในอุทยานนะคะ
น้ำ
ข้อ 1ห้ามนำภาชนะที่ทำจากโฟมเข้ามาภายในเขต
นัวข้างล่างน่ะ
ข้อ 2ห้ามนำถุงหูหิ้วพลาสติกที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือถุงหูหิ้วที่มีความ
ไอ คนเมื่อกี้
น้อยกว่า 36 ไมครอน
เขาเอากะเพราอะไรมาไม่รู้
เข้ามาภายในเขตอุทยาน
ใส่กล่องโฟม
ข้อ 3
เขาถ่ายออกเลย
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเครื่องดื่มที่มีส่วน
อ๋อ
เขาใส่กล่องโฟมไม่ได้ใส่
ผสมของแอลกอฮอล์ทุกชนิด
เออ กล่องโฟมเบลเลอร์เลยเมื่อกี้นะ
ภายในเขตอุทยาน
ไม่ใช่ไก่ไก่ที่กะเพราไก่
และข้อ 4 ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาภายในเขตอุทยาน
โอ้คนนั่ง
ทั้งนี้จึงขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
มันมี7 ชั้นไงครับถึงเรียกเจ็ดสาวน้อย
หากท่านซื้อหรือนำอาหารมาเองโดยมีภาชนะโฟมหรือถุงหูหิ้วพลาสติกที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมติดมาด้วยท่านต้องไปติดต่อที่ร้านค้าเพื่อขอเปลี่ยนถ่ายภาชนะที่อุทยานอนุญาตให้ใช้ในพื้นที่ได้ ซึ่งร้านค้าทุกร้านจะมีภาชนะที่เป็นกระดาษ
โอ้คนเยอะเลย นู่นไงเจ็ดสาวน้อยป้าย
เช่น ช้อนส้อม ถ้วยจานกระติกใส่น้ำแข็งและตะกร้า
ขอเปิดดูอ่ะ
ไว้จำหน่ายและให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทุกท่าน
หาที่นั่งก่อนหาที่นั่งก่อน
การลงเล่นในของท่าน
ไม่ได้
การลงเล่นน้ำน้อย
ข้ามสะพาน
มากมาย การบริการทิวทัศน์ของทั้งสองฝั่งลำน้ำ
อ๋อนี่ไงสะพานข้ามภาค
รับประทานอาหาร
นี่ ข้ามไปฝั่งนู้น นี่
ภาพ
สะพานข้ามภาค เรียกสะพานข้ามฟากข้ามภาค
เอาแล้วแม่เข้าทำไมนะ
ฝั่งนู้นก็เป็นภาคอีสาน ฝั่งนี้เป็นโคราชละ
ใช่เหรอ
เออ
พญายืน
นะฝั่งนี้ก็เป็นโคราชละ
เออ
ฝั่งนี้สระบุรี
งานของลำน้ำ โดยตลอดเส้น
นี่เห็นไหมยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมา
ได้ศึกษาหาความรู้อีกด้วย
<laughs>
นอกจากนั้นท่านยังสามารถไปท่องเที่ยวที่น้ำตกเกาะสีชังที่อยู่ห่างจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อยประมาณ
อะไร
500 เมตร
โอ้โหตรงนี้น่านั่งชิบหายเลย
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวท่านจะได้รับความประทับใจกลับไป ขอให้
อะไรไปจังเลย
ข้างบนก็มีเพื่อน
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหคนเล่นเยอะเลย
ด้วยน้ำ ตรงไหนระดับไหนบ้างวะ
โอ้โหเราจะ สวยสวย